สวัสดีครับดีมนะครับ วันนี้ดีมจะพามาดูเจ้า Ford Ranger Sport สี่คูณสอง นะครับ ราคาคันนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรามาดูกันว่ากระบะที่ราคาไม่ถึงล้านเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ มาดูในส่วนของกระจังหน้ากันดีกว่านะครับ กระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นสีเทากราไฟต์นะครับ มาพร้อมกับรูปแบบลายรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่ทำให้ระบายอากาศในห้องเครื่องเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนตรงนี้กันชนหน้านะครับที่เป็นสีเทากราไฟต์พร้อมกับสีบรอนซ์เงินอย่างนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าตรงนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวัน Daylight นะครับรูปแบบตัว C เนาะ ข้อดีของเขานะครับก็คือ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Ford แล้วก็โดดเด่นนะครับ ไฟหน้าของเขาที่ให้มาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับผม เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เอ้ย เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็คือจะเป็นแสงสีขาว เรามาด้านข้างตัวรถบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านขนาด สาม นิ้วนะครับ ก็คือตัดกับสีตัวรถอย่างนี้เลยนะครับผม มาดูในส่วนล้อนะครับ ล้อยางของเขานะครับจะเป็นของ Goodyear นะครับ ขนาดยางจะเป็น สองห้าห้าทับหกห้า แล้วก็แม็กขนาด สิบแปด นะครับผม แล้วก็แม็กของเขาเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นแม็กสี two-tone นะครับ ก็เป็นสีเงินด้านนอกนะครับ พร้อมกับสี ดำเงาด้านในนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างเนาะ ดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างของเขาจะเป็นสีเทากราไฟต์ตัดกับสีดำด้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม แล้วตัวนี้ก็จะ เป็นกระจก มองข้างแบบพับปรับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของด้ามจับนะครับ ด้ามจับของเขาจะเป็นสีเทากราไฟต์เหมือนกัน นี่ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้จะมี smart keyless นะครับ หรือว่ากุญแจรีโมทอัจฉริยะนั่นเองนะครับผม มาดูในส่วนของบันไดข้างนะครับ บันไดข้างของเขานะครับ จะเป็นสีดำด้านเหมือนเดิม นี่เลยนะครับ ให้ทรงสปอร์ตมากๆเลย มาดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าครับผม จุดเด่นของตัวสปอร์ตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ครึ่งดวงนะครับ แล้วก็หลอดไส้ครึ่งดวงนะครับทำให้สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่ แล้วก็ฝาท้ายของเขานะครับ จะเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะครับ ก็คือฝาท้ายผ่อนแรงเนาะ จะข้อดีของมันก็คือมีน้ำหนักเบานะครับ นี่ แบบนี้เลย เห็นไหมมือเดียวก็ได้นะครับ ดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับ นี่เลยสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกก็คือพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ทิศทางก็คือขึ้นลงเข้าออกนะครับผม แล้วตัวนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาให้ระบบ Cruise Control มาให้นะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล เอส ยังไม่มีเนาะ แล้วก็หน้าปัดจะเป็นหน้าปัดขนาด แปด นิ้วนะครับ พร้อมกับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ที่มีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะให้แท่นชาร์จไร้สายพร้อมกับช่องเสียบสาย ยู เอส บี กับ Type C มาให้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับผมตัวนี้ แต่ว่าเบรกมือนะครับเขาจะยังให้เป็นแบบเบรกมือปกติอยู่เนาะ จะยังไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้อยู่ สอง ที่เลยนะครับ แล้วก็เบาะคนขับนะครับ เออ เบาะหนังตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับมือเนาะ คนขับปรับ หก ทิศทาง เอ่อ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าปรับ สี่ ทิศทางนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ให้มาเป็น เอ่อ ปุ่ม push start push start นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับกระบะที่ราคาไม่ถึงล้าน ให้ออปชั่นมาขนาดนี้น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หรือว่า walk in เข้ามาที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากัลปพฤกษ์เราได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ราคารถพร้อมแต่งแบบแรปเตอร์